ในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับปัญหาที่เราเจอกันบ่อยๆเลยเนี่ยปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของการที่มีคนเนี่ยมาจอดรถขวางหน้าบ้านเราแล้วเราไม่สามารถที่จะออกได้นะครับเรื่องนี้ตัวผมเองก็เคยเจอนะฮะผมเชื่อว่าในชีวิตหลายๆคนน่ะก็เคยเจอทีนี้ไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับวิธีการแก้ปัญหาของเราเนี่ยจะทำยังไงถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรา ทะเลาะกันก็แล้วนะครับเจรจากันก็แล้วหลายครั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเจรจากันไกล่เกลี่ยกันหลายรอบแล้วมันก็ยังมาจอดอยู่บ่อยๆนะครับทีนี้จะทำยังไงให้เด็ดขาดนะครับมันก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้นะครับแล้วก็ ผมว่าสร้างความยุติธรรมได้พอสมควรขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะจริงจังแค่ไหนนะครับในการดำเนินคดีวิธีง่ายๆนะครับก็คือถ่ายรูปภาพเนี่ยเอาโทรศัพท์เนี่ยไปถ่ายรูปภาพนะครับรถเขาขณะที่จอดขวางหน้าบ้านเราอยู่นะครับหรือว่ามีทะเบียนอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาตรงเนี้ยไปแจ้งความเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าแจ้งความปุ๊บเนี่ย ตำรวจก็จะดำเนินคดีนะครับในข้อหามาตรา 397 ประมวลกฎหมายอาญาข้อหาทำให้ผู้อื่นเขาเดือดร้อนรำคาญนะครับในส่วนนี้ตำรวจก็จะดำเนินคดีนะครับก็จะมีการออกหมายเรียกเจ้าของรถมานะครับหรือว่าออกหมายเรียกคนที่กระทำความผิดมาถ้าเกิดว่าเรารู้ชื่อนามสกุลของคนที่ขับด้วยนะครับหรือว่าเจ้าของรถเนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนะครับพอเขาออกหมายเรียกมาตำรวจก็จะมีการแจ้งข้อหาก็ต้องดูนะครับว่าฝ่ายนู้นเนี่ยเขา รับสารภาพหรือว่าปฏิเสธ ถ้าเกิดว่าเขารับสารภาพนะครับแล้วเราหรือว่าเราจะไปคุยกันนะครับตำรวจอาจจะเรียกมาคุยกันก็ได้นะครับแล้วแต่หรือว่าถ้าเราไม่ยอมความเนี่ยนะฮะตำรวจก็จะต้องทำคดีนะครับแล้วก็ นำคดีเนี่ย ส่งให้อัยการแล้วก็ส่งฟ้องศาลนะครับซึ่งเมื่อเวลาฟ้องศาลแล้วเนี่ยก็อาจจะมีถ้าเกิดว่าเขาสารภาพเนี่ยก็อาจจะมีการสืบเสาะนะครับความประพฤติว่าไอ้คนคนนี้มีความประพฤติยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคำพิพากษานะครับออกมาว่า จำเลยเนี่ยมีความผิดหรือไม่อะไรอย่างไรนะครับก็ต้องดูเป็นกรณีไปก็แค่นี้ครับวิธีการง่ายๆแล้วก็ไม่เสียตังค์ด้วยนะครับเพราะว่าเราใช้วิธีการไปแจ้งความเราไม่ได้จ้างทนายฟ้องไม่จำเป็นต้องจ้างทนายฟ้องนะครับก็ไปแจ้งความตำรวจเขาก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าการจอดรถขวางหน้าบ้านเนี่ยมันมีคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยยืนยันมาแล้วนะครับว่าไอ้ เทียบเคียงนะครับมันมีกรณีที่ผ่านมาเนี่ยมีการจอดรถขวางซอยทางเข้าออกเนี่ยครับศาลฎีกาก็ตัดสินมานะครับถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายซึ่งมันมีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้นะครับก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะ มีความพร้อมหรือเปล่าที่จะไปแจ้งความแจ้งตำรวจในการที่จะดำเนินคดีทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าหากว่าใครสุดทนไม่ไหวจริงเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้แต่ว่าถ้าใครทนได้ก็ทนไปหรือว่าถ้าใครไกล่เกลี่ยแล้วจบกันด้วยดีนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ